สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาวิธีการตรวจเช็ควาล์วน้ำนะ เราอยากรู้ว่าวาล์วน้ำของเราเสียไม่เสียนะครับ ในรถเกือบจะทุกๆรุ่นจะใช้วิธีการตรวจเช็คแบบเดียวกันนะครับ คือเราไม่ต้องไม่ต้องติดเครื่องรอ คือเราอยากจะรู้ก่อนว่าวาล์วน้ำตัวเนี้ยมันจะดีไม่ดี มันจะเสียไม่เสีย มันจะใช้งานได้ไม่ได้ หรือว่ามันจะเปิดตรงเวลาไหมกับมันจะเปิดตรงกับอุณหภูมิที่มันมันมันระบุไว้ด้านบนไหมนะครับ อันนี้ก็คือวาล์วน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นวาล์วน้ำของ ดี แม็ก เป็นเครื่อง ดี แม็ก ซี เจ เค หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น ดี แม็ก สามพัน หน้าตาของวาล์วน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ วาล์วน้ำก็ทำหน้าที่เอ่อกักน้ำไว้ด้านในเครื่องนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิมันได้ตามที่มันตั้งไว้ก็คือ แปดสิบห้า องศานะครับ ในเมื่ออุณหภูมิด้านในของเครื่องที่อยู่ด้านหลังของวาล์วน้ำนะครับ ได้ แปดสิบห้า องศานะครับ วาล์วน้ำตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เปิดนะครับ แล้วก็ให้น้ำจากในหม้อน้ำเข้าไปในเครื่อง แล้วก็เอาน้ำจากในเครื่องออกมาไว้ในหม้อน้ำเพื่อเอาน้ำตัวที่ร้อนออกมาระบายความร้อนด้วยลมนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการตรวจเช็คนะครับ ว่าตรวจเช็คมันตามมาดูครับผมอันดับแรกเราก็ต้มน้ำมาเลยนะครับ ต้มน้ำรอไว้ครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ น้ำมันเดือดแล้วก็ น้ำเดือด ถ้าสมมติว่าน้ำเดือดนะครับ การที่น้ำจะถึงจุดเดือดได้นะครับ ก็อยู่สักประมาณ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย องศานะครับ แล้วก็เอาวาล์วน้ำใส่ลงไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นการต้มวาล์วน้ำนะครับ เพื่อตรวจเช็คว่าวาล์วน้ำมันจะใช้ได้หรือไม่ใช้ได้ ตอนนี้เอาวาล์วน้ำใส่ลงมาแล้วก็รอให้รอให้ปลารอดมันทำงานก่อนนะว่ามันได้ไม่ได้นะครับ โอ้ยร้อนนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าวาล์วน้ำจะเปิดช้านะครับ เหตุผลที่ทำให้วาล์วน้ำเสียได้นะครับ คือน้ำแห้ง รถน้ำแห้งมาเลยนะครับ วาล์วน้ำมันก็จะถ้ามันมันจะมีโอกาสเสียได้ไหม ก็มีโอกาสเสียได้นะครับปรอดด้านหลังมันก็จะเสียไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจเช็คนะครับ เราก็เอามาต้มดู เอามาต้มดูนะครับว่า แต่ถ้ามาตัวเนี้ยมันดีไหม ถ้าอาการมันนี่คือมันไม่ดีเลยนะครับ คือเขาเรียกว่าวาล์วน้ำมันเปิดช้า น้ำมันถึงจุดเดือดไปแล้วครับ เพราะว่าที่วาล์วอะมันระบุไว้แค่แปดสิบห้าองศาเองแต่ตอนนี้น้ำมันจุดเดือดไปเลยนะครับ เพราะมันเดือด จุดเดือดได้ก็คือประมาณหนึ่งร้อยองศาไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าว่าวาล์วน้ำมันเปิดไม่วาล์วน้ำมันเปิดช้าครับ ลองซูมดูใกล้ๆเลยครับ
ไม่ค่อยแล้ว ไม่ค่อยแล้วครับพี่
นี่นะครับ
ขอแบบเห็นชัดๆหน่อยพี่
เห็นไหมครับ พอน้ำมันเปิดก็เราจะมองเห็นเห็นรูนะครับเนี่ยเนี่ย อันนี้ถ้ามันมันเปิดไหมมันมันก็เปิดนะแต่ว่ามันเปิดได้ช้าเลยนะครับในอุณหภูมินี้ เพื่อความในใจนะครับเดี๋ยวจะลองอีกทีนะ เดี๋ยวผมเอาไปจุ่มน้ำเย็นกัน แล้วก็เอามาใส่อีกทีนะครับ
ให้ดูก่อนตอนตอนปิดก่อน
นี่อันนี้เวลามันปิดนะครับมันก็จะปิดแบบ
นั่งเลย
สนิทแบบนี้นะครับนี่ อันนี้มันก็จะเปิดช้าเพราะว่าผมพาไป เอาไปแช่น้ำเย็นมันนะครับเพราะว่าต้องการให้มันปิดไว้ก่อน ปรอดตัวในนี่นะครับก็ทำหน้าที่ยกสปริงขึ้นมานะครับนี่นะครับอันนี้กองกลับมาไกลๆครับว่ามันก็เริ่มเปิดแล้วเห็นไหมครับ นี่มันก็จะเริ่มเปิดนะครับตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยอ่าออกมาแล้วครับผม อันนี้ถ้าว่าถ้ายังใช้ใช้ได้ไหมครับก็ยังจะใช้ได้นะครับแต่ว่า ตอนน้ำตัวเนี้ยเปิดช้านะครับอุณหภูมิด้านในเครื่องก็จะสูงขึ้นมาสักน้อยนะครับ นี่นะครับ สำหรับ คนที่คิดว่าคลิปผมมีประโยชน์นะก็ กดติดตาม กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปที่ผมจะเอามาฝากเกี่ยวกับรถและก็เกี่ยวกับอีกหลายๆอย่างที่ผมจะทำนะเพราะว่าช่องผมมันก็ไม่ได้ผมไม่ได้มุ่งเน้นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมมุ่งเน้นทุกอย่างที่ผมอยากจะทำ สวัสดีครับ